รักของฉันไม่มีตัวตนค้นหากันไป รักของฉันต้องลองสักครั้งให้รู้ยังไง รักของฉันไม่เคยจะมีสักทีไม่รู้เป็นแบบไหน แต่รักของฉันถ้ามันโชคดีก็ดีกันไป ต่างคนก็เหมือนจะผ่านเรื่องราวที่ดีและร้าย แต่ก็มีความหมายในยามความรักที่เหมือนกันนั้นคือความรักคือสิ่งสวยงามสี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ
พอดีเห็น น้องเอ็มเพิ่งย้ายเข้ามาใช่ไหมคะเจ๊ก็เลยจะมาช่วยจัดของไงคะ
อ๋อใช่ครับ โอ้ยไม่เป็นไรครับเจ๊คือ เหลือแค่นิดหน่อยเองครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องเกรงใจค่ะเจ๊เต็มใจมาช่วย
อ๋อ ไม่เป็นไรดีกว่าครับผมเกรงใจอะครับ
อ๋อ เกรงใจก็ถ้าจะเกรงใจช่วยเกรงใจชุดเจ๊ดีกว่านะ
สวัสดีครับผมชื่อเอ็มครับเพิ่งย้ายมาอยู่ห้องข้างๆนี่เองครับ
มีเรื่องอะไรให้เราช่วยเปล่าคะ
มีให้ช่วยบอกได้เลยนะคะ
อ่า
บอกได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
หิวน้ำหิวข้าวไหมคะก็มีนะคะโอ้โหอาหารเต็มเลยค่ะในห้องครัวพลอยเนี่ย
ครับ
โอ้แต่ดูเหงื่อออกเยอะขนาดนี้สงสัยจะร้อน
ได้ครับ
เข้ามาก่อนก็ได้นะคะ ข้างในห้องเย็นมากเลยค่ะ
แอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ
อ่า คือ ผมพูดได้หรือยังครับ
ประธานโทษนะคะน้องนุ่นพอดีว่าเจเนี่ยพาน้องเอ็มเขามาดูตัวนะคะว่าจะเข้าสังกัดได้หรือเปล่านะคะที่สำคัญนะคะเขาต้องมาเป็นรุ่นน้องของน้องนุ่นด้วยนะคะ
พอเหอะเจ๊คราวที่แล้วนี่เจ๊ยังไม่เข็ดเลยไงจ๊ะฮะ
ใช่น้องนุ่นนางเอกชื่อดังใช่ไหมครับ
เอ้ย
ผมชอบมากเลยครับขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
อ๋อไม่ค่อยสะดวกนะคะต้องถามต้นสังกัดก่อนแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพื่อนบ้านกันก็ถ่ายได้เลยค่ะมากดกล้องตรงนี้เลย
ครับ
นี่เนาะอ่ะ อุ้ยรูปนี้สวยอะค่ะส่งไลน์เลยไหมส่งไลน์เลยนี่เดี๋ยว add ไลน์ให้ก่อนนะ อย่างนี้ นี่ ID นี้เลยค่ะ add ส่งเลย add แล้วค่ะส่งเลยนะคะ
add ไลน์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ
ได้เลยค่ะส่งเลย
ครับผม
ถ่ายก็ได้นะคะ
อ๋อ
ไม่เสีย
นะเทมนะขอร้องแล้วนะฉันไม่เคยขออะไรกันเลยนะว่านะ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 ขอร้องแล้ว
ไม่เอาให้ฉันไปถ่ายแบบเนี่ยนะฉันไม่ชอบฉันอาย
เฮ้ยอะไรกันมันจะยากตรงไหนก็แค่โพสต์ไปโพสต์มาทีสองทีแค่นี้ได้เงินตั้งเยอะแล้วนะแกแล้วแกคิดดูนะเจ้านายอ่ะขอให้ฉันมาขอร้องแกจริงๆเพราะมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายขอร้องนะพี่
คือถ่ายแบบธรรมดาก็ว่ายากแล้วนะต้องถ่ายกับสัตว์อีกอะแล้วให้ขายอาหารหมาพอเลยพอพอพอพังแน่นอนไม่เอาด้วยหรอก
โอ้ยแก ช่วยฉันหน่อยนะ
ฮัลโหลแกไอ้อ้ำนี่แกเห็นนี่หรือยัง
แก
อะไร
มาพอดีเลยอ่ะแกมาช่วยฉันนะตื้อให้เทปให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์อาหารหมาให้ฉันหน่อยได้ไหมอะขอร้องล่ะฉันไม่ไหวแล้วฉันโอ๊ยปวดหัวขอร้อง
ไม่เป็นหรอแก
ไม่เอายังไงฉันก็ไม่เอาเด็ดขาด
แกนี่เรื่องที่ฉันจะบอกกับแกพอดีเลยนี่ถ้าเกิดว่าเทมไม่ตกลงใช่ไหมฉันมีคนมาเสนอ
อ๋อ เฮ้ยรอใครอะ
นี่คุณปณิทัศน์ทุ่งศรีคีรีราชณกาฬสินธุ์
นั่นนามสกุลอย่างเงี้ย
ทันท่านใครจ๊ะ
เฮ้ยนี่มันคุณเอ็มข้างห้องนี่นะ
เออสิ
อุ้ยตระกูลผู้ที่เก่าซะด้วยนะเนี่ย
โอ้โหนามสกุลยาวไปเนาะ
ตกลงแล้วงั้นฉันไปคุยกับเขาเรื่องพรีเซนเตอร์ดีกว่า
โอเค
นะ
งั้นเดี๋ยวฉันเป็นเพื่อนแก
เอาเฮ้ยไม่เอาฉันแล้วเหรอ
แกบ่นว่ามันยากแกทำไม่ได้แกเขินแกอายฉันก็ไม่อยากรบกวนไม่เป็นไรขอบใจมากนะ
ไม่แกเดี๋ยวฉันพาไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ห้องเลย
คุณเอ็มค่ะ
เฮ้ยไม่เอาฉันแล้วเหรอ เฮ้ยแก คือถ้างออีกนิดนึงจะถ่ายให้แล้วนะเนี่ย เอาเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้
เอาลิ้นอยากอีกค่ะลิ้นอยากอีกค่ะ
บ้าเหรอ
เฮ้ยแกใช้ได้ฉันคุยเจ้านายให้ปะ
ไม่เอาเดี๋ยวฉันไปแยก
ผมเหมือนเลยอ่ะผมเหมือน
ได้นะเอาไหมเอาไหมสนใจไหม
อ๋อประทานโทษนะคะทุกคนคือเจ๊อยากรู้ว่าน้องชมพู่ของเจ๊เนี่ยค่ะเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
เวียนหัว
น้องชมพู่ของเจ
เห็นหายเงียบไปนาน
๊ ช่วงนี้มันก็ติดอะเจ๊ไม่รู้บ้าบออะไรของมันหายตัวไปเลยจ้า
เอาสิ
เฮ้ยไม่แน่นะป่านนี้อาจจะแต่งงานกับคุณชายพีทไปแล้วก็ได้นะ
หรอ เออว่ะ
มันหมายเรียบร้อยอย่างงี้
หรืออาจจะหนีหม่อมแม่อยู่เปล่า
จริงโห ฉันว่าอย่างนั้นมากกว่า
เฮ้ยว่าแต่ วันนี้เนี่ยฉันนัดคุณเอมมาปาร์ตี้ที่ห้องเราเพราะว่าถือว่าเป็นการขอบคุณที่เขาเนี่ยยอมเป็นพรีเซนเตอร์ให้ฉัน
โอ๊ยอ๋อ
แก
เฮ้ย
น้องอ้ำคะทำไมน้องอ้ำไม่บอก
ฮะ
ซีเรียส
เจ๊เลยล่ะคะ
โอ้ทำไมแกไม่บอกไม่งั้นฉันไปเติมหน้าก่อนดีกว่า
แก ฉันยังไม่แต่งหน้าทำผมเลยอะเฮ้ย
เอ้ยคือ
แกสวยแล้วแกไม่ต้องเติมเดี๋ยวฉันเติมเอง
ไม่ฉันต้องเติมไม่แกไม่ต้องเติมแกไม่ต้องเติมเดี๋ยวฉันเติมเอง
โอ้ คือพวกแกนี่แบบเห็นคนหน้าตาดีไม่ได้เลยใช่ไหม
จริง ใช่
ใช่
<laughs> เจ๊
ว่าแต่ฉันว่าฉันเติมปากหน่อยดีกว่าไหมทำไมคะเจ๊
เฮ้ยไม่ฉันว่าแกสวยแล้วไม่ต้องเติม
หรอ
นี่พอแล้วมั้ง
หรอกไม่ต้อง
ไม่หรอ
พอแล้วมั้ง
จริงเหรอ
แต่เดี๋ยวฉันไปเติมก่อนนะ
เฮ้ยไม่ต้อง
ฉันว่าเราไปทำกันหมดเลยละกัน
อุ๊ย เสียงค่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะหน้าสดกันแล้วกันนะจ๊ะสาว
เฮ้ยเพียเราคิดดูเก็บของมาทั้งวันเลยแก
แกกลิ่นแกเหม็นเปรี้ยวถึงนี่เลย
<laughs> กินแกเหม็น
ไม่เป็นไรฉันว่าคุณเอ็มชอบของแปลก
แต่ก็สู้มือเจไม่ได้นะ
มาแล้วครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่รู้จักอย่างเป็นทางการนะครับ
เจ๊มานี่เลยไวไปเนี่ยไปจับเนื้อต้องตัวเขา
คนนี้อันตรายที่สุดเลยแกปากยังไม่ทันว่ามือกับหน้าถึงแล้ว
ไหวยิ่งกว่าแสงอีกอะ
จริงเอ้ยงั้นนุ่นว่าเดี๋ยวคุณเอ็มนั่งก่อนดีกว่านะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้โห
โทษครับเจ๊
นั่งตรงนี้ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะน้องเอ็ม
คือ ฉันมาบ้านนี้ทุกวันไม่เห็นจะมีใครเชิญฉันนั่งแบบนี้เลย
โอ้ยเงียบๆนะเทมอย่าพูดมากนี่ฉันให้แกสิงอยู่เนี่ยก็ดีแค่ไหน
สิงเหรอแกใช้คำว่าสิง
ถ้าแกพูดมากฉันให้อยู่กับเจนะ
เงียบไป
คราวหน้าเดี๋ยวเจจะให้อยู่ด้วยนะคะแต่คราวนี้เจขอ
คือขอโทษนะครับคือผมยังไม่รู้จักทุกคนเลยครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
เริ่มจากแกก่อนเลยเทม
เทมครับ
ครับ
โอ้ย
พลอยค่ะ
นุ่นค่ะ
อ้าวค่ะ
ส่วนเจนะคะ
ครับอ๋อผมรู้แล้วครับเจ เจปิใช่ไหมครับ
มีโกะด้วยค่ะ
ครับผม
เอ็มคะหิวไหมคะขนมไหมคะ
ขอน้ำ
เอ็มคะหิวน้ำค่ะ
น้ำเปล่า
สองดอกแล้วนะ
ครับ
อ่านหนังสือไหมคะ
คอแห้งว่ะ
นี้ค่ะ
เฮ้ยคอแห้งเหมือนกันน่ะ
ครับ
แกก็หยิบ
ประทานโทษนะคะคือน้ำเลอะเต็มไปหมดเลยอะค่ะ เบาๆกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเก็บให้ค่ะ
ครับ
โอ้ยมือเปื้อนแล้วค่ะ
โอ้ย
กินพุดดิ้งไหมคะ
ขอบคุณครับ
หยุดหยุดหยุดใจเย็นทุกคน หยุด ถ่ายรูปด้วยกันไหมคะอีกคนนี้ถ่ายรูปไหมคะ
มานั่งให้เขากินพุดดิ้ง
ป้อนให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรแล้ว
นี่บริการดีนะครับ
เดี๋ยวเจป้อนให้ไหมคะ
เจ๊ค่ะ ให้เขากินเองค่ะ
ครับ
เรารักเพื่อนบ้านทุกคนค่ะ
ยินดีรู้จัก
เป็นฝ้ายไหมคะ
เป็นไฟไหมคะใช่ค่ะ
แกหยิบเองไหม
เดี๋ยวเจกินด้วย เจกินเป็นเพื่อนจะได้ไม่เขิน
นี่กินได้ไหมคะเจ๊
ฉันว่ามันออกนอกหน้าเกินไปนะแก ผู้ชายอ่ะเขาอาจจะไม่ชอบคนจู่โจมมากๆก็ได้นะเว้ย แบบเนี้ยมันเกินงามนะแก
ฉันมีเรื่องจะถามพวกแก แต่พวกแกเนี่ยต้องรับปากนะเว้ยว่าพวกแกห้ามตบเก็บเป็นความลับเด็ดขาดถ้าฉันถามอ่ะ
มีอะไรก็พูดมาเลยถามมาเลยดีกว่า
ถึงขั้นเอามารวมพลกันขนาดนี้เนี่ยทำไม
ก็คือจริงๆแล้วนะฉันก็ไม่อยากทะเลาะกับพวกแกทีหลังฉันเลยอยากให้พวกแกทุกคนเนี่ยบอกกันมาเลยดีกว่าว่า ในนี้มีใครชอบเอ็มบ้าง นั่นไง เห็นไหมล่ะ
เอางี้ไหมเพื่อความยุติธรรมฉันขอเขาไว้แล้วกันแค่นี้
เฮ้ยไอ้อ้ำเรื่องนี้เร็วเลยนะแกไม่ได้
เอ้า
ยุติธรรมตรงไหนเนี่ย
คุยกันให้รู้เรื่องก่อน
ทำไมล่ะก็อย่าลืมนะเราเคยมีข้อตกลงกันแล้วว่าเราสัญญากันจะไม่ทะเลาะกันเรื่องผู้ชายอีก
ก็ใช่ไงจ๊ะถูกต้อง
ถูกไหม
งั้นเอาไงดีอ่ะ
เอางี้ไหม ให้ผู้ชายเลือกจบ
จบงั้นเราไปให้เขาเลือกกันเลยดีไหมไป
ไอ้บ้าพลอยแกจะไปให้เคาะประตูบอกให้เขาเลือกอย่างนี้เลยหรือไง
ก็ยืนชี้เลยเอาใครอย่างเงี้ย
จะบ้าเหรอเราเป็นผู้หญิงสวยๆนะแก
อ่ะ
ให้เขาเลือกเราเราก็ต้องหาวิธีพิชิตใจเขา
ถูกต้องเอางี้ดีกว่า
อืม
เพื่อการไม่ทะเลาะกันและเพื่อความยุติธรรมเอาแฟร์ๆเลยนะ
อืม อืม
ต่างคนต่างหาวิธีเอาชนะใจเขาให้ได้จะวิธีการไหนก็ตามแต่เราต้องห้ามทะเลาะกันเด็ดขาด
ใช้วิธีไหนดีเนี่ย
โอเคไหม
โอเค
โอเคโอเค
ตามนั้น
เอาการแพทย์มาใช้ดีกว่าฉัน
บ้าพลอย
งมยาเขาแน่เลยอะ ทำยา
จะหยอดยาวเนี่ย
แน่นอน
ฉันยอมแพ้แล้ว
เป็นดารา เขียนข่าวดีกว่า
อุ้ยเป็นดาราก็ง่ายนี่หว่า
เขียนข่าวดีกว่า ดาราหรือจะสู้นักข่าว
ไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกนะจริงๆแล้ว
เอ๊ะหรือฉันจะแกล้งไปจับชีพจรเขาแล้ว
นี่ถ้าคุณเอ็มมาฉันจะแกล้งล้มแบบไหนดีนะ ล้มแบบ สะดุดสะดุดสะดุด ไม่เอาไม่สวยอ่ะ ล้มแบบ จะเป็นลม โอ๊ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ละครเกินไป ล้มแบบ เซเซ โอ๊ย ปวดหัว
น้องนุ่นค่ะเจ๊พาน้องเอ็มมาแล้วค่ะน้องเอ็มทางนี้เลยค่ะรุ่นเอ้าอุ้ยแต่แล้วน้องนุ่นเป็นลมมาค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
คุณนุ่นเป็นไรครับ
โอ๊ยมันร้อนนะคะร้อนมากเลยขอน้ำหน่อยค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่รุ่นหนาวมากเลยค่ะหนาวค่ะคุณเอ็ม โอ๊ยปวดหัวเลยค่ะ
ผมว่า อย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
หนาวค่ะ
เอาไงดีล่ะคะ ถูกค่ะต้องไปโรงพยาบาลค่ะต้องไปโรงพยาบาล
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะคุณเอ็มอุ้มหน่อยค่ะ
ยกเลยค่ะยกเลย
คุณนุ่น
คุณเอ็มอุ้มหน่อยค่ะ
ค่อยๆลุกนะครับ
ค่ะคุณเอ็มคะ จะกระดิ่งจะกระดิ่ง
ค่อยๆลุกนะครับ
เฮ้ย
น้องเอ็มน้องเอ็มค่ะ
คุณเอ็ม เจ๊เขาเป็นลมอ่ะ
น้องนุ่นทำอะไรลงไปคะเนี่ย
ฉันขอโทษจะไม่ได้ตั้งใจฉันบ้าจี้อ่ะ
อย่างนี้ต้องผายปอดไหมคะอย่างนี้ต้องผายปอด
คุณเอ็ม เจ๊อันนั้นเขาได้ตายไปดีเหม็นปาก เจ๊ไม่เอาฉันไปโรงพยาบาลมาแล้ว
นี่ตกลงเจ๊เป็นคนทำใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
เจ๊เร็วๆเฮ้ยคุณเอ็มคะ ก็จริงๆแล้วนุ่นเป็นคนบ้าจี้ไงคะพอคุณเอ็มแบบว่า <laughs> มาโดนเอวนุ่นก็เลยแบบกระตุกนิดหน่อยเท่านั้นเองอะค่ะ
คือ น้องเอ็มอะค่ะเขาโดนฆาตกรรมค่ะ
เฮ้ย
แล้วคนร้ายเนี่ยนะคะนำศพของน้องเอ็มนะคะไปโยนทิ้งแม่น้ำบางปะกง
เฮ้ย
คุณตำรวจเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า5 วัน
5 วัน
เฮ้ย อ้ำ แกได้ยินเสียงอะไรปะวะ
อะไร
อ้ำแกตื่นขึ้นมาฟังดิ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอก
แกฉันได้ยินจริงๆนะเว้ยไม่ใช่เสียงแอร์
เสียงแอร์โอ้ย นอนนอนไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้ที่น้องอ้ำน้องพลอยแล้วก็น้องนุ่นโดนกันมาเนี่ย ยังเบาๆนะคะของเจเนี่ยมาทั้งภาพและเสียงเลยค่ะ
เฮ้ย
เถียงกันไปอ่ะก็ไม่รู้อะไรเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงหรอก เอางี้ไหมนุ่น เราลองถามร่างทรงของเจกันไหม
เฮ้ยกู๊ดไอเดียมากเลยแก เจ๊เรียกร่างทรงเจ๊มาเร็วเร็วมา1 2 3ฮึบ
ประทานโทษนะคะน้องนุ่นร่างทรงค่ะไม่ใช่เด็กนวดที่จะเรียกมาแล้ว5 นาทีถึงนะคะโอ้โห
เจ๊ก็หาวิธีให้มาเร็วๆสิคะ
เออ
รักของฉันไม่มีตัวตนค้นหากันไป รักของฉันต้องลองสักครั้งให้รู้ยังไง รักของฉันไม่เคยจะมีสักทีไม่รู้เป็นแบบไหน แต่รักของฉันถ้ามันโชคดีก็ดีกันไป ต่างคนก็เหมือนจะผ่านเรื่องราวที่ดีหลาย แต่ก็มีความหมายนิยามความรักที่เหมือนกันนั้นคือความรักคือสิ่งสวยงามสี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความ รู้สึกที่มีในหัวใจ ต่างคนก็เหมือนจะผ่านเรื่องราวที่ดีและร้าย แต่ก็มีความหมายนิยามความรักที่เหมือนกันนั้นคือความรักคือสิ่งสวยงามสี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ สี่คนสี่รักที่แตกต่างความรักที่สวยงามอย่างน้อยค้นหามันต่อไป อยากมีรักที่อบอุ่นรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ฝันไปไกล ต่างก็มีนิยามแห่งความรักที่ดูเหมือนมาจากความรู้สึกที่มีในหัวใจ